คนว่าผมก็เลือกไปหนึ่งคนแล้วก็มาสู้กันตรงกลาง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไรเนี่ย
บทลงโทษบทลงโทษ
บทลงโทษนั้นเอาไว้ทาทารูตูด
เลือกให้เลือกให้เลือก
อันดับแรกอันนี้ไม่ได้ปุ๊บเจาะเข้าลูกตาเอาความเย็นเข้าลูกตา
แล้วก็เป่า
อันนี้จะโหดสุด
แป้ง
อันนี้จะโหดสุดอันนี้จะป้ายหนังตา ส่วนนี้
เปิดคลิปก่อนไหมเรียกว่าแบบ
ส่วนนี้จะเป่า
เปิด
คาถาหรือว่าจะโรยหัวก็แล้วแต่
เปิดคลิปก่อนไหมเปิดคลิปก่อนเออมา
ไม่เลิกเล่น
เอาบีบีมาเร็ว
เฮ้ยอันนี้ไม่เอาหรอกแป้ง
นี่อะไร
ไม่ได้ มันไม่ทรมานอะไรขนาดนั้นหรอกนะ
มายังมายัง อันนี้คนแสบเลยยัง
ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาไม่เอาหมอง
เย็นเย็น
เออไม่เอาอย่าหมองเอาแป้งอย่างเดียวไงแป้งอย่างเดียวแป้งอย่างเดียว
ไม่เอาหมอง ไม่เอาหมอง
อันนี้ยาหม่องยาอันยาหม่องป้ายจมูก
เออยังบอกไปยังบอกไปยังบอกแสบๆนะ
เออแสบๆมา
อันนั้นชื่อทีมอะไรนะคิดชื่อทีมด้วยคิดชื่อทีมด้วย
เออ ปีที่ดีไว้นะ
อันนี้ของเราอเวนเจอร์บี
เออเวนเจอร์
ของเราของเราอ่ะ
เพนกวินเพนกวิน
คุณคุณเป็นตัวบีอ่ะคุณเลือกมาเลยตัวบีอ่ะ
เป็นเทนเป็นเทนแล้วกันเดี๋ยวว่าแข็งแรงเป็นเทนเออ
อ๋อเป็นเทนเหรอ หรือจะบิวบองบิวบอง
อันนี้อันนี้ตัวฟรีจะอยู่ทีมไหน ให้เลือก อ่าโอเค
เออ
โอเค ไม่ต้องจับ โดนกู
ไม่ตัวฟรีคือ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่าตัวฟรีโดนอะไร
ก็ไม่โดน
ให้เลือกให้เลือกใช้ใช้ตัวฟรี
เออ
ดูผมก่อน
เอ้ย
คุณมาเจอผมคนแรก
จะได้เปิดไหมคลิปเนี่ย เอาเร็วเร็ว
อ้าวไม่เปิดเหรอ
โอเค อ่ะเอายังเอายัง
บอกไม่ถ่ายผมก็เปิดแล้วเนี่ย
พูดเลย
ไปยัง
อ่ะเอายัง
ห้า ห้าสี่สามสองหนึ่ง
เราทำคุณดูนะเราทำ
สวัสดีค่ะ
เอาใหม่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 
โอเค เอายัง
เราทำคุณดู
อย่าเพิ่งเพิ่ง
มันก็เรียกว่าสวัสดีก่อนดิ
พี่จะต้องบอกว่าพร้อมยัง
ถ่ายนานแล้ว
เอาเหรออ่ะ
ไหนดู
ห้าสี่สามสอง
ห้าสี่สามสองหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับพวกเรารายการ
เราทำคุณดู
เราท
ครับผมวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมนะครับก็คือโยนขวดนะครับผมโดยจะแบ่งเป็นสองทีมนะครับทีมแรกคือทีมอเวนเจอร์นะครับส่วนทีมที่สองคือทีม
เอาเวนเจอร์นะ
ำเป็นเทนค่ะ
ครับผมเราจะมาแค่คนเดียวอีกสามคนเลย
สามคนยังมาไม่ถึง
ครับอันนี้โอ้โหที่กลาเลอะจังเลย ครับผมเราก็จะมาแข่งขันกันนะครับระหว่างสองทีมนะครับมาดูว่าใครเป็นผู้ชนะผู้ผู้แพ้ครับจะถูกลงโทษโดยการทาแป้งนะครับ
หาแป้ง
อันนี้
ทาแป้ง
หาแป้ง
ก็แพ้โดนแป้งครับ
อันนี้อันนี้อันนี้โดนลงโทษ
อ่าแป้งนะครับ
โอเค
ชนะชนะได้แล้ว
ชนะก็
ไม่อะไร
คุณจะได้ของเสริมเมื่อคุณชนะครับผู้แพ้โดนแป้งเท่านั้นเองโอเค
แป้งบางแป้งบาง
เริ่มครับ
เอาครับ
คู่แรกเลยคู่แรกเลยคู่แรกเลย
แรกเลยเอา
คู่แรกเราก็จะส่งมา
ส่งตัวแทนเลยนะส่งตัวแทน
เอาแล้วแล้วจาก
เป็นชื่อดารา
อยากเจอกับใครน้องเลือกเลย เอาพี่จอยดีกว่าเออพี่จอย
เฮ้ยส่งเลยพี่ส่งส่ง จอยโอเค
เจ๋งดีเว้ย
เอาป่ายิงฉุบเหรอ เอาไปจุบไปเลือกก่อนไปจุบ
ครับเริ่มเลยเริ่มเลย
น้องแพลวเลือกใครครับ
เลือกพี่จอย อ่า
ไม่เลือกได้ไหม
อ้าวปังจุบ จะเลือกก่อน
อะไรโยนเลย
เอาเริ่มก่อนครับ
เอาเว้ยเอาเว้ย
ครับเริ่มครับผม
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
ตื่นเต้นจะมือสั่นเลย
เอาไหม
ให้ไป
จนจนกว่าจะมีคนชนะครับ
เหรอ
จนกว่าจะมีคนชนะครับ
อีกพรุ่งนี้อ่ะ
เอาเลยจอยเริ่ม
พี่เองคุณโยนได้ไหม
เอาเลยพี่จอยเอาเลย เฮ้ยอะไรวะ
เราอย่าไปยอม
เออ
ว่าแล้ว
เฮ้ยใจเย็นจอยใจเย็น จอยทำได้ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ต้องดูว่าพี่แพลวทำได้หรือเปล่า ถ้าพี่แพลวไม่ได้คือแพ้เลย เออเฉย พี่จอยพี่จอย
เล่นอีกเหรอ
เล่นอีก
ทำไมอ่ะ
ก็ยังไม่ชนะเลย เอาเอาให้ได้เอา
แต่ว่า
อีกทีนึง เฮ้ย เราไม่แพ้หรอกเราไม่แพ้หรอก
เฮ้ยพรุ่งนี้นะ เล่นกันถึงพรุ่งนี้เหรอ
เฮ้ย พี่จอยจัดการ จบแล้ว
เอาเอา
เรียบร้อยครับ โอเคทำโทษทำโทษครับ
เรื่องบทลงโทษเรื่องบทลงโทษ
เอายาหม่องครับ มีขวดน้ำตีหัวครับแป้งยาหม่องครับ
น้องแพรอยากได้อะไรขวดน้ำขวดน้ำน้ำนี่
ต่อไปต่อไปครับ
ต่อไปครับเลือกเลยครับ
ครับ
เปลี่ยน
เป็นเทนครับเจอใครครับ
เอาผมเอาโอ๊ตดีกว่าครับ
พูดเยอะนะ
วันนี้อาจารย์
พี่ป๊อปเริ่มก่อนเลย
ปังโชว์ปังโชว์ โหยถกแขนเสื้อ หนึ่งสองสาม
เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ พี่ป๊อปก่อนครับ เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยตรงดีตรงดี
ส่งดีว่ะส่งดี
ตรงนี้แต่ไม่มีตรงไหมคะ
พี่ป๊อปอ่าเลือกแป้งเฮ้ย
เฮ้ย อีกรอบหนึ่งดิ
อะไรเดี๋ยวแพ้แล้วแพ้แล้ว
อ่ารอบเดียวเหรอ
เอ้ยไป
นี่ถือว่าทานแล้วนะ
ยัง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 
ยังนี่ยังนี่
โอ้โห
ไปตัวต่อไป
ไม่แล้วดูหน้าแม่บ้านด้วย เจ๊เคนเลือกนะให้เจ๊เคนเลือกก่อนเลย
พี่บอกมาดิ
เจโจ้ครับพี่
ผมขอเพิ่มบทลงโทษหนึ่งอย่างนะครับ
แม่ไม่ใช่ป้าแม่บ้านมายืนมองว่าแล้วว่าแล้ว ว่าแล้ว
แฟนจุกครับผมโอ้โห โอ้ยคู่นี้คู่นี้มันครับโอ้ย
ผมให้คุณโยนก่อน มันกดดันดีจริง
เฮ้ยตีตี
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตต้องไปถ่ายให้อาร์ตแล้วเดี๋ยวอาร์ตให้เขาคู่
โอเค
ก็ขอด้วยเลย
อะไรวะพี่กัส
จะหยิบยาหม่องเนื้อ
เฮ้ยยาหมองยาหมองมา ยาหมองมา
ไม่อยากทำร้ายพี่เลย
นั่นไงยาหม่องจริงด้วยหยิบมาทำไมวะ
ทำไมทำไมอุ้ย
เยอะป่ะเยอะป่ะเออ
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยมันติดเล็บป่ะติดเล็บป่ะ
อันนี้ไม่ค่อยแสบนะแสบปะมันไม่เหมือนยาหม่องไงนะ
ร้องแล้วเนี่ย
อ่าต่อไปครับ
ไอ้เหี้ยคุณโดนเล่นได้เลย
ต่อไปครับ
นี่ไงครับผม
มาหนูเลยมา
โอเค
ยิงชกแน่แน่มาเลย
ของจริงของจริง
ไอ้ไม่ได้ซ้อมเลยนี่หว่าแก
เกือบ เฮ้ยพี่ฟังลูกพี่ฟังลูก พี่ฟังพี่ฟัง
ไอ้จับหัวจับหัว
จับหัวได้จับไหมยังก็ไม่ตั้งหรอก
เฮ้ย
ยังไงอะจับหวยไง
หัวจับหัว
ครับเออ
ไม่อย่างนี้เหรอ
เออ
เห็นแววแล้วลูก เฮ้ยเกือบว่ะ เกือบว่ะ
เอาละวันนี้นะไม่ต้องไปทำอะไรกันนะ
เฮ้ยเฮ้ยมันใกล้เคียงนะ
เออ เฮ้ยขออีกทีรอบตัดสินได้ป่ะ
โค้ชจะมองนมน้องผมครับโค้ช
เซนเซอร์ด้วยนะ
เออ
เฮ้ยทำไมไม่ได้หรอวะรอบตัดสินแล้วนะ
เรียบร้อย
เอาดิ
เอาแม่เอา
ตอนนี้ไม่ได้ห่วงว่าทำได้แต่ห่วงว่าโดนอะไรบ้างวะ
โอ้โหกดดันเลยอะ
มา สองสาม เอาไง
ถ่าเยอะ อ้าว เรียบร้อยแอน ไม่แอนต้องโยนอีกทีนึงก่อน
แม่โยนอีกทีนึงก่อน
ใช่
แพ้เราแพ้ทันทีเลยเนี่ย
เอ้า
ยังรอดยังรอดหรอ
อ่าอันนี้ตัดสินแล้วใช่ไหม
โอ้โห
นานครับคู่นี้นานครับ
ไหนซุปเจอกับซุป
โอ้โหคู่นี้นานครับ
กลับบ้านก่อนนะ
ปิดคลิปพอดีอ่ะ
ขี้เกียจดูแล้ว
ไม่ได้ไปยิงฉุบเลยไปยิงฉุบตัดสินเลย
ไม่ได้ไม่ได้
นี่ไงรอบสุดท้ายนะนี่รอบสุดท้ายนะ ถ้ารอบนี้ไม่ได้ทั้งคู่ก็ลงโทษทั้งคู่
เอออ่ะ
เออ
งานจัด
จบแล้วโดนแล้วหนึ่งครับ อันนี้เพื่ออยู่รอดครับเริ่มครับ
เฮ้
เรียบร้อยเอา
ผัดกัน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  อ่ะ
อ่ะ
เออ
เอาโอ๊ตถือ
มา
อ้าว
ไป
มาพี่อาร์ต
ต่อไปครับ
ซุประหว่างซุประหว่างซุปกับซุปซุปซุป
ซุปอเวนเจอร์ครับ
เนี่ยควักเลยนะควักเยอะๆ
ไอ้ซุปอันนี้ซุปซุปทีม
ซุปเบนเทนครับ
เป็นเพลงครับ
เรื่องอะไรครับ
เอ๊
เอ้
เรื่องอะไรครับ
ย
กันชูพี่
ไปชุบก่อนครับ
ให้เลยให้เลยให้ก่อนเลย
เฮ้ย ให้เอก่อน
ได้
เอ๊
เรียบร้อยครับ เฮ้ย เรียบร้อยครับ
ส่ง
จบ
ส่งนี้มา
เรียบร้อย
ไม่มีใครชนะ
แป้งกัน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 
เฮ้ยเอาขวดตีดีกว่านะ
แป้งกันพี่แป้งกัน
อ่า
อ่า
อ่าโอเค
โอเคครับผม
สรุป
สรุปว่า
ครับอเวนเจอร์ก็ชนะครับ
อเวนเจอร์ชนะเหมือนเดิมนะครับ
เออซ้อมโคตรดีเลยพี่
โอเค มาปิดคลิปครับผม
อ่า
สองทีม
เดี๋ยวผม
วันนี้สองทีมระหว่าง Adventure กับ
เบนเทน
เบนเทนนะคะ ก็มาร่วมสนุกด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าพวกเรามีอะไรมาเล่นให้ ผู้ชมได้ดูอีกนะคะ วันนี้พวกเราสองทีมก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ